เราจะมาปั้นตุ๊กตานะคะ เป็นกบเคโลแต่ขอใช้เป็นสีเหลืองนะคะ ปั้นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ปั้นตัวนะคะ นี่ปั้นตัวประมาณนี้เลย เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทากาว ปิดท้องนะคะ นี่ ปิดท้องนะคะ ปิดท้องกบ เราก็ใส่แขนก่อนแล้วกันนะคะ ใส่แขนใส่ขานะคะ เอาตามรูปทรงที่เราถนัดนะคะ ปั้นเป็นลักษณะหยดน้ำแบบนี้นะคะ วางลักษณะนี้นะคะ วางแบบยกมือแล้วกันนะคะ อ่า แล้วก็วางขานะคะ นี่ ติดกาวก่อนนะคะ อ่า อันนี้แบบกลางแขนกลางขานะคะ จะได้ลักษณะนี้ แล้วก็ติดตา เราติดตากบนะคะ ตาอยู่ตรงนี้ ติดสีเหลืองนะคะ อืม เห็นไหมคะ แล้วก็ทาด้วยสีขาว เอ้ย ทากาวนะคะ แล้วก็ใช้สีขาวติดนะคะ อันนี้เราต้องปั้นใหม่ๆนะคะ จะได้ติด เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ค่ะ สีเหลืองอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะคะ พอดีว่าเราปั้นสีที่เหลืออยู่นะคะ เห็นไหมคะ ได้เป็นตากบแล้ว เห็นไหมคะ เราได้เป็นตากบแล้วเห็นไหมคะ เราก็ใส่ตาดำ ก่อนใส่ตาดำเราก็ ทากาวก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้ลักษณะนี้เห็นไหมคะ ลักษณะนี้เราก็ใส่ปากนะคะ เป็นสีดำ ใส่แก้มสีชมพูนิดนึงนะคะ เพิ่มความสด เพิ่มความสดใสนะคะ ง่ายๆนะคะ ต่อเป็นจิ๊กซอว์ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ตรงมือไหมคะ เราก็ทำเป็น สีขาวๆนิดนึงนะคะ เพิ่มมูลค่านะคะ ปั้นกลมๆติด เห็นไหมคะ เสร็จแล้วกบน้อยจะได้ลักษณะนี้นะคะ จะใส่โบก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใส่โบก็ จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ปั้นง่ายๆนะคะ ใครปั้นวงกลมได้ก็ปั้นลักษณะต่างๆได้